สวัสดีครับ วันนี้เรามา Lightroom นะครับ วันนี้ไปเจอแอปตัวนี้ครับ มันเป็น preset สีเอาไว้ใช้กับ Lightroom นะครับ ผมว่าแอปตัวนี้ดีนะครับ ใช้ง่ายอ่ะ เพื่อนๆ search ตามนี้เลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า Android มีหรือเปล่านะ ผมใช้ iPhone นะครับ ก็วิธีใช้ก็โหลดมาเดี๋ยวผมจะกดเปิดเลยนะครับ พอเปิดมาครับ หน้าแรกก็ประมาณนี้เลยครับเนี่ย หน้าแรก นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าต้องลงทะเบียนก่อนหรือเปล่านะ ถ้ามีให้ลงทะเบียนก็ลงทะเบียนเลยนะครับ ผมโหลดมานานแล้วนะครับเนี่ย มันก็จะมีเนี่ยให้เราเลือกเยอะแยะมากมายนะครับ มันจะมีตัวฟรีอยู่แบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองเลือกมาสักอันหนึ่ง เดี๋ยวผมเอาแบบ โทนเขียวๆแล้วกันนะครับ มันจะได้ดูง่ายๆเนาะ เอาเขียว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 อันนี้แล้วกันนะ อันนี้เขียวๆครับ กดเข้าไป เนี่ยก็ลองเลือกดูนะครับ เนี่ยอันไหนที่มันมีคำว่า Open เนี่ยลองกดเข้าไปครับ กดเข้าไป กดไปที่รูปนะครับ แล้วมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆก็เลือกนะครับ ถ้าเป็น iPhone นะ ผมจะเลือกโปรแกรมตรงนี้ครับ กดไปที่เพิ่มเติมนะครับ เพิ่มเติม เลือกตัวแอปนะครับ ให้มันไปแสดงผลกับแอป ก็ไล่ลงมาเลือกหา Lightroom นะครับ เราเปิดใน Lightroom นะครับ ทีนี้มันก็จะโหลดเข้าไปใน Lightroom แล้วก็กดเปิดเลยครับ ปึ๊บ มาดูซิว่ามันอยู่ตรงไหนครับ หน้าตานะครับ หน้าปก หน้าภาพปกมันก็จะเป็น ตรงนี้นะครับเนี่ย ตรงที่โหลดมานะครับ อันนี้อะไรเดี๋ยวนะ มันจะเป็นปกเดียวกันกับไอตัวแอปที่เราโหลดเห็นไหมครับเนี่ย อันเดียวกันเลยนะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็มันก็จะเห็นว่าเขาใช้อะไรบ้างเห็นไหมครับเขาปรับมาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ไปก๊อปได้เลยครับ ไปต้นบนนะครับ นี่บนตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปที่คัดลอกการตั้งค่านะครับ กดถูกไปเลย คัดลอกนะครับ ทีนี้ไปหารูปมาก่อนนะครับ เอารูปมาสักหนึ่งรูป ผมจะเอารูปที่มันมีเขียวๆหน่อยนะครับ มันจะได้ ดูออกดูชัดนะครับ ว่ามันเป็นเขียวๆนะครับ มีเขียวนะครับ ลองวางดูนะครับ กด3จุด แล้วก็วางการตั้งค่านะครับ ปุ๊บ เห็นไหมเขียวแล้ว เขียวแล้ว ดู before after ครับ เขียวปีเลยครับ ลองรูปอื่นบ้างนะครับ อันนี้อาจจะยังไม่ค่อยชัดนะครับ เขียว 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 อันนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ปรับไปแล้วแหละ เราก็วางทับเลยก็ได้ครับ ปุ๊บ นี่ก็เขียวอยู่นะ เห็นไหม เขียวอยู่ เขียวอยู่นะครับ อีกสักรูปหนึ่งนะครับ เพื่อความสบายใจของผม ขออีกรูปหนึ่งนะครับ เพื่อนๆก็ต้องเลือกภาพที่มันมีโทนเขียว อันนี้เขียวดั่งใจเลยนะครับ นี่ กดวางนะครับ ปึ๊บ เขียวปีเลยครับ เขียวปีเลย ประมาณนี้เพื่อนๆลองเล่นดูนะครับ ถ้าชอบเสร็จแล้วเราก็สามารถที่จะ บันทึกนะครับ บันทึกค่าหรือว่าเรามาปรับต่อก็ได้นะครับ เนี่ย เอามาปรับต่อก็ได้ ถ้าสมมุติว่า เอ๊ะมัน บางรูปผมว่า เอ๊ะมันมืดไปอะไรเงี้ย สว่างน้อยเกินไปก็ปรับเอานะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับ ลองเล่นดูนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ง่ายๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย เซฟตรงไหน เซฟตรงนี้นะ เซฟตรงนี้แล้วก็กดเลยส่งออกแล้วครับ จบ ฝากกดติดตามด้วยครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย